ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ กลับมาพบกับpiepan26 channel เหมือนเดิมนะคะ
Okay.
คนเดิมนี่แหละค่ะจะหายไปหลายวันนะคะ ก็หนูว่างนะคะ แต่ หนูไม่งานค่ะ โอเคค่ะหนูไม่ว่างค่ะหนูไม่ว่างค่ะหนูไม่ว่างค่ะนี่เรียกไม่ว่างค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวบ้านตุ๊กตาของหนูนะคะบ้านตุ๊กตาแสนสวยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ นี่นะคะคือข้างหน้าเลยค่ะมันมีประตูมีตรงนี้ค่ะ ประตูระเบียงนะคะ แล้วก็หน้าต่างหลังคาอะไรมีครบหมดเลยนะคะ ยังมีข้างหลังอีกนะคะ ข้างหลัง ก็มีประตูอีกบานหนึ่งนะคะ ประตูก็เปิดได้เนาะเปิดได้หมดนั่นแหละค่ะ ประตูถ้าเปิดได้มันก็ต้องปิดได้สิคะ แล้วก็นะคะ ข้างในนะคะ บ้านเปิดได้ค่ะอันนี้บ้านเปิดได้ นี่ค่ะ บ้านของเรานะคะแบบนี้เนาะ เรามาดูที่ชั้นแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะ ชั้นแรกของเราก็จะเป็นที่นอนของเรานะคะ เป็น ชั้นที่เราจะนอนกันนะคะ เป็นชั้นบนนะคะ ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็น โต๊ะกินข้าวนะคะ ที่ทานอาหารนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ห้องแต่งตัวห้องเสริมสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นค่ะ <laughs> ช่วยด้วยค่ะ เตียงมันหล่นตั้งแต่เมื่อกี้นี้เลยดิอะไรบ้านจะหล่น บ้านอย่าหล่นค่ะ บ้านอย่าหล่น โอเคค่ะ เดี๋ยวประกอบเตียงก่อนนะ หนูว่าหนูเอามาขยับมาตรงนี้ น่าจะได้ balance กันนิดนึง โอเคค่ะได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ตรงประตูนะคะ มันก็สามารถดันออกไปตรงนี้ได้นะคะ หนูคิดว่าดันออกไปตรงนี้มันจะง่ายกว่าเปิดข้างนอกนะคะ เพราะว่าเปิดข้างนอกเปิดยากมากค่ะ อย่างเช่นประตูบานสีเหลืองนะคะ ถ้าเปิดแบบนี้นะคะ ก็คือเปิดง่ายกว่านะคะ ถ้าเปิดข้างนอกนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ ถ้าเปิดข้างนอกเปิดยังไงคะ <laughs> มันรู้สึกว่ามันยากนิดนึงนะคะ เพราะมันต้องเอานิ้วดันเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ประตูระเบียงค่ะ ก็แน่นอนค่ะ เปิดข้างในง่ายง่ายกว่าเปิดข้างนอกเนาะ นี่นะคะ ก็จะเปิดได้นะคะ แล้วก็ระเบียงถอดได้นะคะ โอเคค่ะ ก็นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มยอดวิวให้เนาะ โอเคค่ะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ